อันนี้เหมาะสำหรับกรณีคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับรอบเดือนสตรี หรือเป็นประจำเดือนไม่เป็นปกติกระปิดกระปอยปวดท้องเมนเป็นประจำหน่วงท้องน้อย หรือว่ามดลูกหย่อนยานไม่เข้าอู่ด้วยสาเหตุใดก็ตามตกขาวติดเชื้อสุรา และที่สำคัญปรับสมดุลฮอร์โมนของสุภาพสตรีได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะคนเราพออายุมากขึ้นฮอร์โมนมันจะเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับฉะนั้นตัวนี้จะไปนะฮะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเขาเรียกว่าคืนความหนุ่มสาวอยู่เสมอ นะฮะ ถึงแม้ว่าอายุจะเดินหน้าตัวเลขจะเดินหน้า แต่ว่า ร่างกายเราจะคงความสภาพของความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับสำหรับตัวกาแฟมอคค่านะครับตัวนี้ดีมากๆ ส่วนกาแฟจีมันตัวนี้จะไปเสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงนะครับนี่ฮะกรณีคนที่ปวดกระดูกนะฮะมีปัญหากระดูกแตกกระดูกหักกระดูกร้าวด้วยเหตุสาเหตุใดก็ตาม หรือเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้จะไปเสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรง และคนไทยปัจจุบันที่เป็นกันเยอะก็คือเรื่องของกระดูกเสื่อมใช่ไหมครับผมไปมาทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ตั้งแต่วัยสามสิบกว่าปี เพราะว่าในช่วงที่เราแข็งแรงเราใส่อะไรลงไปก็ไม่รู้นะครับ แต่สุดท้ายใช่ไหมฮะบางทีเราไปกินยาบางชนิดใช่ไหมฮะก็ทำ